ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลงสำหรับครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ของนางสาวมลิวรรณ กุลแก้ว ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรียนท่านประธานกรรมการ ท่านผู้อำนวยการฉัตรชัยฐานะลุน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านอูนดง กรรมการ ท่านผู้อำนวยการเสกสรรจุมจันทา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านผักคำภู กรรมการและเลขานุการ ท่านผู้อำนวยการเอกวัฒน์ฐานะลุน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองผือนาในวิทยาคารด้วยความยินดียิ่ง ประวัติการรับราชการ บรรจุครั้งแรก ดำรงตำแหน่งครูผู้ช่วย เมื่อวันที่ สิบสอง กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองคายเขตสอง วันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ย้ายมาดำรงตำแหน่งครู โรงเรียนบ้านหนองบัว วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขตสอง วันที่ ห้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านอูนดงจนถึงปัจจุบัน ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ช่วยท่านผู้อำนวยการ บังคับบัญชาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน ยี่สิบ คน นักเรียน หนึ่งร้อยสี่สิบแปด คน ข้าพเจ้าขอสรุปผลการพัฒนางานตามข้อตกลง แบ่งเป็นสองส่วน ดังนี้ ส่วนที่หนึ่ง ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง หนึ่ง การปฏิบัติงานตามมาตรฐานผู้บริหารสถานศึกษา และมีภาระงานตามที่กคศกำหนด ข้าพเจ้าได้พัฒนางานตามข้อตกลงตามมาตรฐานตำแหน่ง โดยมีภาระงานด้านการบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์นวัตกรรม ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ เป็นไปตามกคศกำหนด สอง ผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ประกอบด้วย ห้า ด้าน ดังนี้ ด้านที่หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายจากท่านผู้อำนวยการ วางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน จัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา พัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และปฏิบัติการสอน ส่งเสริม สนับสนุนการพัฒนา หรือการนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ นิเทศ กำกับติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษา ภายในสถานศึกษา ศึกษา วิเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา จากการปฏิบัติงานดังกล่าว ส่งผลให้เกิดความร่วมมือจากทุกภาคส่วน มีหลักสูตรสถานศึกษา และแผนปฏิบัติการจัดการเรียนการสอนอย่างมีประสิทธิภาพ สถานศึกษามีการนิเทศภายในเป็นระบบและต่อเนื่อง นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น ได้รับรางวัลชนะเลิศ การแข่งขันศิลปหัตถกรรมวิชาการนักเรียน ครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ทั้งหมด สี่ รายการ รางวัลบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ประเทศไทย รอบที่ สาม รางวัลชนะเลิศ ชื่อผลงานศิลป์บน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น โครงการโรงเรียนสุจริต ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผลการทดสอบด้านการอ่านออกของผู้เรียน อาร์ ที ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ และผลการสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต มีการพัฒนาขึ้นทุกวิชา และมีคะแนนเฉลี่ยรวมสูงกว่าระดับประเทศ ด้านที่สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายจากท่านผู้อำนวยการ บริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี บริหารกิจการผู้เรียน และส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน จัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน จากการปฏิบัติงานดังกล่าว ส่งผลให้สถานศึกษา มีโครงสร้างการบริหารงานที่ชัดเจน มีการปฏิบัติงานอย่างเป็นระบบ มีคู่มือการบริหารงาน มีการประชุมวางแผน จัดทำโครงการกิจกรรมอย่างเป็นขั้นตอน ได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัยเกียรติบัตรดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร ด้านที่สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายจากท่านผู้อำนวยการ ช่วยกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือ หรือนวัตกรรมทางการบริหาร บริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาสถานศึกษา โดยนำรูปแบบการบริหารงานของท่านผู้อำนวยการ ที่ว่าสร้างสรรค์คนดีด้วยบ้านอุนดงโมเดล มาเป็นเป้าหมายหลัก และได้คิดนวัตกรรมการบริหารงานสี่ฝ่าย คือ Happy Model คนสำราญงานสำเร็จ จัดโครงการกิจกรรมช่วยขับเคลื่อนบ้านอุนดงโมเดล เพื่อให้การดำเนินงานของสถานศึกษาสำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ที่วางไว้ การปฏิบัติงานดังกล่าวส่งผลให้สถานศึกษา มีทิศทางการบริหารงานอย่างเป็นระบบ สถานศึกษามีการเปลี่ยนแปลง พัฒนาขึ้นในทุกๆด้าน ด้านที่สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายจากท่านผู้อำนวยการ สร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ จัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับโรงเรียนในศูนย์เครือข่าย และนอกเครือข่าย วัด องค์กรการปกครองส่วนท้องถิ่น โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล องค์กรชุมชน ตำรวจ กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน และชุมชน จากการปฏิบัติงานดังกล่าวส่งผลให้เกิดความสัมพันธ์อันดีระหว่างโรงเรียนกับทุกภาคส่วน นำมาซึ่งความร่วมมือกับชุมชน และเครือข่ายในทุกมิติ มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ได้รับความช่วยเหลือด้านงบประมาณ และความรู้จากปราชญ์ชุมชน เกิดภาคีเครือข่าย รักษาความปลอดภัยในสถานศึกษา ด้านที่ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ข้าพเจ้าได้พัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง นำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาบริหารจัดการสถานศึกษา ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษาอย่างสม่ำเสมอ จากการปฏิบัติงานดังกล่าว ส่งผลให้ข้าพเจ้าสามารถพัฒนาตนเอง และมีความรู้ในการบริหารกิจการของสถานศึกษา ให้เป็นไปตามกฎหมาย กฎ ระเบียบ ข้อบังคับของราชการ และของสถานศึกษา รวมทั้งนโยบาย และวัตถุประสงค์ของสถานศึกษา ส่วนที่สอง ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทายเรื่อง การบริหารสถานศึกษาทั้งสี่ฝ่าย ด้วยรูปแบบการพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยใช้นวัตกรรม Happy Model สภาพปัญหา องค์กรแห่งความสุข เป็นแนวคิดหลักที่มุ่งการดำเนินงานกับกลุ่มเป้าหมายหลัก คือ คนทำงานในองค์กร ที่ถือเป็นบุคคลสำคัญ และเป็นกำลังหลักของครอบครัว องค์กร ชุมชน และสังคม การสร้างความสุขในที่ทำงาน นับว่าเป็นปัจจัยสำคัญในการบริหารองค์กร มุ่งเน้นให้บุคลากรทุกคนในองค์กร มีความสุขในการทำงาน จากสภาพปัญหาดังกล่าว ข้าพเจ้า ในฐานะรองผู้อำนวยการโรงเรียน ช่วยท่านผู้อำนวยการบริหารจัดการสถานศึกษา ได้เล็งเห็นความสำคัญของการสร้างความสุขอย่างยั่งยืน จึงได้ริเริ่มจัดทำนวัตกรรม การบริหารสถานศึกษาทั้งสี่ฝ่าย ด้วยรูปแบบการพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยใช้นวัตกรรม Happy Model ขึ้น วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล ใช้วงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง หนึ่ง นักเรียนเรียนรู้อย่างมีความสุข สอง ครูจัดกระบวนการเรียนการสอนอย่างมีความสุข สาม ผู้บริหารบริหารจัดการสถานศึกษาอย่างมีความสุข สี่ สถานศึกษาเป็นองค์กรแห่งความสุข ห้า ชุมชน ผู้ปกครอง พึงพอใจต่อการบริหารจัดการสถานศึกษา จากการดำเนินงานประเด็นท้าทายดังกล่าว สถานศึกษาได้ดำเนินการตามแผนปฏิบัติการ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งมีโครงการกิจกรรมที่ขับเคลื่อน อีกทั้งยังมีโครงการกิจกรรมจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และตอบสนองการดำเนินงานของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสกลนครเขตสอง โรงเรียนบ้านอูนดง ได้จัดทำโครงการ กิจกรรม เพื่อให้บรรลุเป้าหมายของโมเดลดังนี้ หนึ่ง Happy Body สุขภาพดี เช่น โครงการอาหารกลางวัน โครงการอาหารเสริมนม โครงการออกกำลังกายดีมีสุขภาพ โครงการแข่งขันกีฬา สอง Happy Heart น้ำใจงาม เช่น กิจกรรมสาธารณะทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน สาม Happy Society สังคมดี เช่น โครงการส่งเสริมประชาธิปไตยและวินัยนักเรียน โครงการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพการศึกษา โครงการให้บริการและรับบริการจากชุมชน สี่ Happy Relax ผ่อนคลาย เช่น โครงการทัศนศึกษาแหล่งเรียนรู้ โครงการปรับภูมิทัศน์ในโรงเรียน โครงการสุขาดีมีความสุข ห้า Happy Brain หาความรู้ เช่น โครงการแข่งขันวิชาการ โครงการส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน โครงการค่ายวิชาการและค่าย ไอ ซี ที โครงการส่งเสริมและพัฒนาบุคลากรในโรงเรียน หก Happy Soul ทางสงบ เช่น โครงการวิถีพุทธ โครงการวันสำคัญ เจ็ด Happy Money ใช้จ่ายแค่จำเป็น เช่น โครงการออมทรัพย์นักเรียน โครงการน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติ โครงการกองทุนการศึกษาโรงเรียน โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐสามดาว แปด Happy Family ครอบครัวดี เช่น โครงการประชุมผู้ปกครอง โครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โครงการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผลการดำเนินงานตามประเด็นท้าทาย ทำให้เกิดผลลัพธ์ ดังนี้ หนึ่ง นักเรียน ร้อยละแปดสิบห้า เรียนรู้อย่างมีความสุข สอง ครู ร้อยละเก้าสิบ จัดกระบวนการเรียนการสอนอย่างมีความสุข สาม ผู้บริหารร้อยละเก้าสิบ บริหารจัดการสถานศึกษาอย่างมีความสุข สี่ สถานศึกษาร้อยละเก้าสิบ เป็นองค์กรแห่งความสุข ห้า ชุมชน ผู้ปกครอง ร้อยละแปดสิบห้า พึงพอใจต่อการบริหารจัดการสถานศึกษา ผลลัพธ์สุดท้ายคือ สถานศึกษาเป็นองค์กรแห่งความสุข ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านเป็นอย่างสูงค่ะ